แม่พิมพ์ยางซิลิโคนนะครับที่มีอยู่ก้นกระปุกนะครับกำลังจะเสียนะครับ ทีนี้ก่อนที่มันจะเสียเนี่ยเราเอามาทำประโยชน์ซะก่อนซึ่งมันยังสามารถที่จะทำประโยชน์ได้อยู่ วันนี้ก็เลยจะมาทำแม่พิมพ์ลายหินนะครับจากยางซิลิโคนที่ใกล้จะเสียแล้วนะครับ มีอยู่2กระปุกนะครับก้นกระปุกเห็นไหมครับความเหนียวความหนืดของมันนะครับไม่เหมาะกับการไปทำงานอื่นๆแล้วนะครับ นอกจากเอามาทำประโยชน์เกี่ยวกับการทำแม่พิมพ์ลายหินนะครับเพราะว่าแม่พิมพ์อันนี้นะครับ เอาไว้สำหรับปั๊มและกดลายจึงไม่จำเป็นต้องใช้ความแข็งแกร่งความทนทานอะไรเยอะแยะนะครับแค่เอาไปกดอย่างเดียว เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับสามารถที่จะนำใช้ยางซิลิโคนใหม่ทำได้นะครับตามขั้นตอนวิธีนะครับเพราะแม่พิมพ์กดนะครับจะทำเป็นแบนๆเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ท่านใดมียางซิลิโคนที่ใกล้จะเสียหรือจะเอายางซิลิโคนใหม่เลยก็ได้นะครับทำตามวิธีนี้อันนี้ไม่ใช่ยางซิลิโคนจะเสียอย่างเดียวนะครับตัวเร่งก็ใกล้จะหมดอายุเหมือนกันนะครับ เราจึงนำมาทำประโยชน์ซะเลยแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยคือจะได้เห็นวิธีการทำนะครับ ทำแบบง่ายๆเลยนะครับไม่มีอะไรมากไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะครับผสมตัวเร่งเข้าไปวิธีการผสมนะครับอยู่ที่ มีคลิปเอาไว้แล้วนะครับมีคลิปไว้แล้วลองย้อนเข้าไปดูนะครับวิธีการทำยางซิลิโคนนะครับ ไม่ต้องกั้นแบบไม่ต้องกั้นอะไรทั้งนั้นนะครับเราจะเอาแค่ลายอย่างเดียวนะครับจึงเป็นวิธีการที่ง่ายนะครับแล้วก็ไปสร้างลายได้ เราก็ไปหานะครับลายหินที่สวยๆนะครับที่เราคิดว่ามีลายมีร่อง ลึกๆมั่งเอาแล้วว่าหินไหนสวยก็แล้วกัน ครับยกมาเลยครับ เสร็จแล้วผสมยางซิลิโคนกับตัวเร่งนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าจะเอาตามเปอร์เซ็นต์เนี่ยข้างขวดเลยนะครับก็จะมีเขียนไว้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่ชั่วโมงแห้งนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับมันไม่มีเปอร์เซ็นต์หรืออะไรแล้วนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันก็จะแย่อยู่แล้วนะครับมันจะเสียอยู่แล้วนะครับทีนี้เหมือนมันได้ฟื้นคืนชีพครับ จะไปปั๊มลายได้อีกไม่รู้กี่ลายเลยวิธีการปั๊มลายหินผมก็มีคลิปไว้แล้วนะครับเดี๋ยวแม่พิมพ์ยางซิลิโคนแล้วก็ไปปั๊มลายหินนะครับ เลื่อนเข้าไปดูได้เลยนะครับในคลิป ทาหน้าแรกนะครับเห็นไหมครับยางซิลิโคนมันเหนียวมากนะครับถ้าท่านใดใช้ยางซิลิโคนใหม่นะครับ ก็จะทำง่ายกว่านี้นะครับนี่ผมต้องลูบแล้วก็กดอัดเข้าไปนะครับ การลงยางในคลิปนี้มีแค่2ทีเลิกเลยนะครับลงยางลงผ้ากบนั่นเองจบเลยนะครับ ง่ายมาก เวลาเราไปปั้นลายนะครับปั้นลายหินเนี่ยเราไม่อยากปั้นใช่ไหมพิมพ์ตัวนี้ครับกดไปเลยครับเต็มที่เลยจะเอากี่ลายแล้วเราก็ไปแต่งเอานะครับวิธีการปั้นลายหิน การกดลายหินวิธีการทำยางซิลิโคนมีหมดแล้วนะครับให้เข้าไปดูได้เลยนะครับ แต่ท่านใดที่มาเจอคลิปนี้นะครับ ก็ตามอย่างได้เฉพาะบางอย่างไม่ต้อง รอยางซิลิโคนมันจะเสียแล้วค่อยมาทำก็ได้นะครับ ทีแรกผมก็ลืมไปนะครับว่าแม่พิมพ์ปั๊มลายหินเนี่ยผมมีแล้วนะครับ ก็ลืมไปถ้านึกขึ้นก่อนนึกขึ้นได้ก่อนผมก็คงไปหาลายไม้มาทำให้ดูแล้วล่ะครับ แต่ไม่เป็นไรครับวิธีการเดียวกันนะครับ จะไปลอกลายจากต้นไม้ก็ได้นะครับใช้วิธีนี้เลยนะครับ ใช้วิธีตามคลิปนี้เลยนะครับแต่การผสมตัวเร่งอะไรอย่าทำตามซึ่งผมจะไม่ได้บอกใน คลิปนี้ส่วนใหญ่คลิปผมนะครับจะไม่ค่อยได้บอกเรื่องสูตรผสมนะครับเพราะมันมีข้างขวดอยู่แล้ว คลิปของผมนะครับส่วนใหญ่จะเน้นผู้ฝึกใหม่นะครับให้ได้สัมผัสก่อนนะครับเพราะว่าคลิปทั่วไปที่มีทั้งสูตรมีอะไรต่างๆนานาความเรียบร้อยอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่คลิปลักษณะการที่ให้เรามาเข้าถึงมาจับมาสัมผัสนะครับ น้อยมาก หรือแทบจะไม่มีเลยก็ไม่รู้นะครับเพราะผมไม่ได้เปิดเจอไม่รู้ว่า YouTube ขึ้นมาให้หรือเปล่า นะครับอาจ YouTube อาจจะไม่ขึ้นมาให้ก็ได้คือผมเนี่ยจะเน้นนะครับให้ทุกท่านนะครับได้จับได้สัมผัสยามันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำตามสูตรใดๆถามว่าสูตรมีไหมมันก็มีแหละครับแต่มีคนทำเยอะแล้วนะครับถ้าท่านใดอยากให้ทำสูตรบ้างก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับตอนนี้แทบจะทุกงานนะครับผมจะเป็นพื้นฐานการเข้าถึงทั้งหมดเลยครับอย่างเช่นการ ทำลายไม้ทำลายหินลายอิฐ นะครับการปั้นงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนแบบออกแบบนะครับการทำแม่พิมพ์ยางซิลิโคนส่วนใหญ่นะครับเป็นงานที่ทุกคนจะได้เข้ามารู้จักกับ วัตถุดิบรู้จักกับ ตัวเนื้องานรู้จักกลิ่นรู้จักบรรยากาศในการทำทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงด้วย นี่ผมเร่งเลยนะครับดูเลยครับแป๊บเดียวหนืด โอเคครับการเร่งตัวเร่งแบบนี้นะครับจริงๆแล้วไม่เหมาะนะครับกับคนที่จะทำงานที่ใช้ในระยะยาวนะครับ แต่ต้องวงเล็บเอาไว้งานยางซิลิโคนที่เป็นปั๊มลายเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับมันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องใช้สูตรอะไรเยอะแยะนะครับ ดูเอาแล้วกันนะครับว่าผมใช้ยางซิลิโคนที่เสียมาทำ เกือบเสียนะครับแล้วก็กลับมาแปรสภาพกลายเป็น ยางซิลิโคนที่ใช้ได้ยาวๆเพราะมันไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ปั้นปูนเสร็จเราก็ปั๊มเป็นลายหินเลยแล้วเราก็ไปแกะลาย ส่วนท่านใดนะครับจะเอาไปทำขายนะครับแนะนำให้ใช้สูตรนะครับเพราะว่าลูกค้าเขาเสียเงินนะครับเราก็ต้องทำให้เขาดีๆนะครับถึงแม้เราจะรู้อะไรลึกมากขึ้นไปแล้วนะครับว่านี่มัน ไม่จำเป็นต้องนู่นต้องนี่นะครับแต่อย่าลืมนะครับเขาเสียเงินนะครับเสียเงินก็ต้องทำให้เขาให้ดีนะครับ คลิปนี้ไม่นานนะครับทำจริงๆไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับในการจบงานนะครับเพราะเร่งเต็มที่เพราะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับเพราะว่ายามก็จะเสียแล้วครับ ถึงใช้สูตรมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผมเอามาดูเอามาให้ดูเอามาประยุกต์นะครับ ประยุกต์ใช้ว่าอย่าทิ้งของเปล่าๆนะครับมันมีประโยชน์เหมือนกันนะครับแต่เราเอาไว้ทำของเราเองนะครับ ยางเนี่ยเอาไว้เป็นของเราเองซึ่งเน้นว่าอย่าทำขายที่เอาไว้ของเราเองเนี่ย ก็คือเอาไว้ปั๊มลายหินแล้วก็ไปปั๊มลายหินขายนั่นแหละครับเวลาช่างเนี่ยช่างเวลาเทพื้นรับเหมาใดๆต่างๆนะครับสามารถที่ถ้าเราไม่ปั้นนะครับเราสามารถเอาพิมพ์ตัวนี้วิชาตรงนี้นะครับไปปั๊มลายได้นะครับที่ลูกค้าต้องการพื้นลายหิน ลายหินเสมือนจริงเนี่ยเสมือนแน่นอนเพราะเอาหินจริงมาทำเลยนะครับ สามารถที่ประยุกต์ใช้ประโยชน์ได้คือเราไม่ได้พิมพ์ขายเราไม่ได้เอาแม่พิมพ์ขายถูกไหมครับ เราเอาแม่พิมพ์เนี่ยไปปั๊มนะครับแล้วแม่พิมพ์เราก็เอากลับอยู่แล้วแล้วลูกค้าก็ได้งานที่เป็นลายหินสวยงามนะครับต้องไปทำแบบนี้นะครับ ก็เน้นย้ำไว้นะครับ ถ้าจะขายแม่พิมพ์ไม่แนะนำนะครับเนี่ยครับแป๊บเดียวแห้งนะครับ ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะครับ แล้วก็เอาผ้านะนี่ก็เป็นเศษผ้าที่ตัดเหลือไว้อีกเหมือนกันนะครับ ดูจังหวะนะครับ ให้มันหนืดๆแม้ว่าจะทำตามสูตรก็จริงนะครับ แต่ก็เรารอดูหนืดๆถ้าใครจะทำแบบหน้าแรกลงผ้าเลยต้องแบบนี้นะครับ อย่าให้มันเหลวเกินไปเพราะเดี๋ยวผ้าจะไปโผล่ข้างหน้าพิมพ์นะครับ ให้มันหนืดๆประมาณนี้ ซึ่งก็ไม่ใช่แห้งเกินไปด้วยนะครับ ที่ผมสัมผัสให้ดูนะครับ ลองสังเกตดูท่านใดที่ทำตามสูตร ก็รอจังหวะยางให้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลงผ้าได้เลย ปกตินี่จะต้องลงสองหน้าเพื่อกันผ้าสำหรับผู้ฝึกใหม่นะครับ แต่คลิปนี้ไม่ต้องนะครับ ให้ดูไปเลยนะครับ เอาแบบจบเลย เดี๋ยวลงผ้าเสร็จลงยางก็จบรอแห้งเลยนะครับ เร็วไหมครับ นี่คือการที่เราไม่เสียยางไปฟรีๆนะครับ ก็คือ แทนที่จะทิ้งมันไปนะครับ กับเอามาทำประโยชน์ต่อได้อีกนะครับ ท่านใดจะทำใช้เองนะครับ ถ้าทำใช้เองก็ไม่ได้คิดค่าแรงตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ลองดูค่ายางนะครับ ตัวเร่งก็แถมมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แค่ค่าผ้าก๊อตนะครับ พิมพ์ครอบก็ไม่มีนะครับ ในเรื่องพิมพ์ครอบเคยพูดไปแล้วนะครับ ไปย้อนดูว่าพิมพ์ครอบคืออะไร นะครับ อันนี้คือดิบๆสดๆนะครับ จากนั้นงบเท่าไหร่นะครับ ไปดูที่ร้านได้เลย วิธีการเลือกร้านดูร้าน ผมก็มีคลิปให้แล้วอีกเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นไม่มีค่าแรงตัวเองนะครับ แล้วทำแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ มันก็ไม่แพงอยู่แล้วท่านใด ที่จะทำบ้านตัวเองนี่สบายๆเลยครับ เทพื้นแล้วต้องการลายหินเป็นทางเดิน เป็นลายหินรอบอาณาจักรของเราก็ปั๊มเข้าไปเลยครับ วิธีการทำลายหินก็มีให้หมดเรียบร้อยแล้วครับ คือสามารถที่จะสร้างด้วยตัวเองยันจบเลยไม่มีอย่างเดียวคือวิธีการทำสี เพราะคลิปการทำสีนี่เยอะมากเลย นะครับ ของท่านอาจารย์ท่านอื่นนะครับ วิธีการทำสีลายหินนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ Google นะครับ ไม่ใช่ของผมนะ ผมยังไม่มี ผมมันเยอะเยอะก็ไม่รู้จะไปทำแข่งกับใคร เดี๋ยวดูก่อนครับว่างๆเดี๋ยวจะมาทำให้กันแล้วกันนะครับเพราะสีมันก็ไม่มีอะไรมากเทคนิคมันมีไม่เยอะนะครับ การทำสีลายหินลายไม้นะครับ ถ้าดูก็เข้าใจกันแบบง่ายๆได้เลยนะครับ ปูผ้าให้ทั่วนะครับ ปูผ้าเป็นผ้าก๊อตนะครับ ก็หาซื้อง่ายๆครับ ผ้าก๊อตพันแผลนั่นแหละครับ ครับแปะให้ทั่วนะครับ ถ้ายางหน้าแรกนี้มีความหนืดอยู่นะครับ ที่ไม่ใช่เหลวนะถ้าเหลวเดี๋ยว ผ้าก๊อตมันจะโผล่ไปข้างหน้านะครับ เดี๋ยวมันจะมีลายผ้าก๊อตอยู่ด้วยนะครับ ก็คือลงหน้าแรกไปนะครับ เสร็จแล้วรอให้มันหนืดนะครับ ที่เรากดผ้าก๊อตไม่ลง แต่ไม่ใช่แห้งนะครับ ถ้าแห้งนี่ผ้าก๊อตนี่ปลิวออกเลยนะครับ อย่างนี้ใช้ไม่ได้นั่นต้องลงหน้า2ก่อนนะครับ ถึงจะลงผ้าก๊อตได้นะครับ ตามคลิปการทำแม่พิมพ์ยางซิลิโคนนะครับ แต่ทีนี้ผ้ายางซิลิโคนหน้าแรกที่กำลังหนืดๆนะครับพอเราจะเช็คยังไงเราแปะผ้าก๊อตไปแล้วมันติดนะครับ ไม่ยุบลงก็คือมันติดนะครับ ที่เราเอามือจับแล้วมันแบบติดกับยางอ่ะนั่นแหละใช้ได้ นะครับ เวลาเราลงกบเนี่ยผ้าก๊อตมันจะไม่เลื่อนตามมือเรานะครับ แล้วงานมันจะไม่เละเทะ โอเคครับพอเข้าใจไหมฮะต้องลองครับลองทำดูเลยตามเนี่ยครับถ้าเราแปะไปแล้วผ้าก๊อซปลิวออกนะครับก็ถือว่า นั่นยางแห้งเกินไปนะครับไม่เหมาะกับการที่จะมาลงแม่พิมพ์ไม่เหมาะกับการที่มาลงยางอีกรอบเพื่อกบผ้าก๊อซนะครับ การที่เราจะลงกบผ้าก๊อซแล้วจบเลยเนี่ย ยางที่เราลงไปแล้วต้องแห้งที่ ไม่แห้งสนิท อย่างนี้น่าจะเข้าใจใช่ไหมครับ ที่แห้งแต่ไม่แห้งสนิทนะครับคือวางผ้าก๊อซไปปุ๊บแปะไปปุ๊บพอเราจะดึงผ้าก๊อซออกมันติดกับยางอ่ะอย่างนั้นใช้ได้นะครับ แต่ถ้ายังยุบยุบอยู่ไม่ได้ถ้ายังแบบไหลลงไปอย่างนั้นไม่ได้โอเคนะครับพอเข้าใจนะครับนี่ก็เป็นทริคที่เอาไปใช้ได้เลยนะครับ อะไรที่ทำตามอย่างก็ทำนะครับอะไรที่ไม่ทำตามที่มันไม่เหมาะก็อย่าไปทำนะครับ หรือจะถ้ามียางเสียๆก็ทำตามนี้ได้เลยครับ มันจะได้กลับมาเป็นประโยชน์ทำตามคลิปนี้ได้เลยถ้ายางของท่านจะเสียนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับให้เตือนไว้นะครับผมใช้มือสดๆเพียวๆเลยนะครับอันนี้ไม่แนะนำเลยนะครับยิ่งถ้าคนไม่เคยสัมผัสและจับนี่ กับยาง silicone ก็ไม่แนะนำไม่ใช้ถุงมือไม่แนะนำไม่ใช้มือสดๆนะครับให้ใช้ถุงมือนะครับเวลาคนก็ใช้ไม้คนนะครับผ้าปิดจมูกนะครับป้องกันตัวเองให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวจะน็อกผื่นคันมึนหัวมีมาแล้วนะครับล้มทั้งยืนก็มีมาแล้วนะครับ ขนาดใส่ผ้าปิดจมูกนะครับให้เราลองเช็คตัวเราก่อนนะครับโดยการที่ ให้เรา save ตัวเราก่อนโดยการที่เราเอาใส่ถุงมือผ้าปิดจมูกนะครับ save ตัวเองให้หนาแน่น นะครับป้องกันจาก เคมีจากยางนะครับ เวลาทำนะครับทำที่เกี่ยวกับยาง silicone เรซินอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเคมีหรือมีกลิ่นที่เราไม่ได้เคยสัมผัสมานะครับพยายามทำในที่โล่ง นะครับที่โล่งเท่านั้นที่อากาศถ่ายเทนะครับตรงไหนก็ได้นะครับอย่าไปทำในห้องนะครับ เพื่อความปลอดภัยอันนี้ผมก็ทำที่โล่งนะ อันนี้จะผสมนะครับแล้วก็กบปิดจบเลยนะครับ ถามว่าแห้งที่ไหนแค่ไหนถึงจะกบได้นะครับผมพูดถึงคลิปนี้อย่างเดียวเลยนะครับสามารถกบได้เลยครับถ้าเราปูผ้าแล้วนะครับ หน้าแรกยังไม่แห้งเต็มที่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเมื่อกดไม่ลงแล้ว เพราะอะไรถึงไม่เป็นไรครับก็คือว่ามันไม่มีส่วนที่จะยุบตั้งแต่เราแปะโปะผ้าก๊อซถูกไหมครับพอโปะผ้าก๊อซไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ยุบอะไรลงไปไหนแล้วนะครับเราสามารถกบผ้าก๊อซได้เลย ดูนะครับยางที่จะเสียนะครับมันจะทำลำบากหน่อยดูผ้าก๊อซจะเลื่อนเนี่ยถ้าผ้าก๊อซนะครับไม่ติด กับหน้าแรกเอาไว้นะครับ คือถ้าหน้าแรกแห้งเกินไปนะครับมันจะลูดตามหน้าหลังที่เราลงกบไปเนี่ยครับ ทำให้เละเทะไปหมดนะครับ ฉะนั้น ข้อไอ้นี่เลยครับข้อสังเกตเลยนะครับเวลาเราจะลงผ้าก๊อซนะครับให้เช็คยางหน้าแรกก่อน นะครับถ้ายางหน้าแรกแห้งสนิทเกินไปให้เรา ลงยางไปอีกรอบนึงแล้วก็ลงผ้าก๊อซไปก่อนนะครับ แล้วก็รอมันแห้ง ทีนี้พอเราลงผ้าก๊อซไปก่อนแล้วรอมันแห้งนี่กรณีที่ยางหน้าแรกแห้งนะ พอเราลงผ้าก๊อซไปก่อนแล้วรอมันแห้งนะครับ พอรอมันแห้งเสร็จปุ๊บเราค่อยมาลงกบ งงไหมครับ อ่ะเดี๋ยวทวนให้ใหม่ ทวนให้ใหม่อันแรกเลย อันแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ คือหนึ่งนะครับ เราลงยางซิลิโคนไปเลย นะครับ หน้าแรกลงไปที่พื้นงานเนี่ยหน้าแรกเลยนะครับ อย่าลืมผสมตัวเร่งนะครับ ลงไปเสร็จนะครับ ให้เรามาเช็คให้พอหนืดๆพอแตะติดมือ แต่ไม่ใช่ว่าเหลวจนกดลงไปถึงตัวงานนะครับ พอมันแตะพอติดมือแล้วให้เราลงผ้าก๊อซนะครับ พอเราลงผ้าก๊อซเนี่ยให้เราเช็คอีกทีว่าผ้าก๊อซนั้นน่ะมันติดกับยางหรือเปล่า นะครับ ถ้ามันติดกับยางนะครับ เราปูผ้าก๊อซ ให้ทั่วนะครับ เช็คหมดทุกผืนนะครับ เดี๋ยวยางแห้งเกินไปนะครับ เราลงผ้าก๊อซทั่วเสร็จแล้วเราสามารถผสมแล้วกบลงได้เลย นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะฮะอีกกรณีนึงก็คือว่าเราลงยางไปหน้าแรก แล้วหน้าแรกมันแห้งสนิทเลย เราเอาผ้าก๊อซไปแปะ แล้วมันไม่ติดกับยางหน้าแรกนะครับ พอมันไม่ติดกับยางมันปลิวออกนะครับ มันเลื่อนออกได้เนี่ย หรือเราหยิบมันออกมาได้แบบ คือมันไม่ติดอะไม่เกาะกับยางเลยนะครับ ให้เราลงไปใหม่อีกหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ลงผ้าก๊อซได้เลยในขณะที่เหลวๆในชั้นที่2ของยางที่เราลงไปใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเราลงผ้าก๊อซเสร็จนะครับ รอยางให้มันแห้ง แห้งเลยแห้งแค่ไหนก็แห้งไป เพราะอันนี้วิธี2นะ แห้งแค่ไหนก็แห้งไปเลยนะครับ แล้วมีเวลาตอนไหนแล้วก็มากบได้นะครับ กบแบบเนี้ย โอเคนะครับ สงสัยไหมครับ ถ้ายังงงอยู่คอมเมนต์ถามมาเลยนะครับ ผ้าก๊อซจำเป็นต้องซอยทีๆแบบนี้ไหมแบบในคลิปไหมไม่จำเป็นนะครับอันที่ผมเอาผ้าก๊อซมาเป็นผ้าก๊อซเศษที่เหลือนะครับ ฉะนั้นเราสามารถปูผืนใหญ่ได้เลยนะครับสำหรับงานนี้นะเพราะงานนี้ไม่มีซอกไม่มีซอยอะไรไม่จำเป็นนะครับ ที่จะต้องไปตัดให้มันที นะครับ เราสามารถที่จะ ปูผืนใหญ่ลงไปได้เลยนะครับ เต็มๆลงไปเลย ต้องการความหนาเพิ่มได้ไหมได้ครับ ก็คือต้องการความหนาความแข็งแรงเพิ่มใช่ไหมครับ พอเรากบเสร็จนะครับเนี่ยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราลงผ้าก๊อซไปอีกชั้นหนึ่ง นะครับ แล้วก็กบแบบนี้อีก อยากจะลงกี่ชั้นก็ลงไปครับ แต่มันจะหนาเกินไปซึ่งมันจะไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ถ้าเอาอยากจะลงก็ลงไปนะครับ หลังจากนี้นะครับ ลงไปเต็มที่เลยอ่ะ ผมให้แบบนี้เลยแต่จริงๆแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เพราะเราแค่เอาไปปั๊มเป็นลายตื้นๆธรรมดานะครับ นะครับ คือวิธีที่จบงานก็คือจบแล้วดูนะครับ ยางซิลิโคนที่เป็นความเหนียวและเก่านะครับ ไม่เหมาะเลยที่จะไปทำงานที่มีรายละเอียดเยอะ และไม่เหมาะที่จะไปทำงานที่ใช้ระยะยาวนะครับ แค่ตอนลงเห็นไหมครับ มันก็เหมือนแห้งแล้ว แต่มันยังไม่แห้งนะเนี่ย แค่ตอนลงเนี่ยดู ผมกดไปเป็นรอยมือผม ทำยากนะครับแต่ถ้าท่านใช้ยางซิลิโคนใหม่ก็ง่ายกว่านี้แน่นอนครับรูดไปมันก็ไหลละ คลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์เลยนะครับ สิ่งที่ไม่ให้ทำตามก็คืออย่าไปทำขายเฉยๆนะครับ เพราะอะไรที่ทำขายไม่ได้ นะครับ กรณีที่เป็นยางเก่านะครับอัดตัวเร่งแรงขนาดนี้นะครับยางมีความเสื่อมสภาพเร็ว จึงไม่เหมาะกับการไปทำขายนะครับพอลูกค้าเขาเสียเงินนะครับฟังดีๆนะครับลูกค้าเขาเสียเงินนะครับต้องทำให้เขาดีๆ นะครับ ถ้าทำไว้ใช้เองกรณีที่ใช้เองมีอะไรบ้างครับ ทำบ้านตัวเองสมมติทำบ้านตัวเอง เราก็เอาไปใช้ปั๊มบ้านตัวเอง เอาไปรับงานเอาไปได้ไหมได้ครับเพราะลูกค้าไม่ได้เอาพิมพ์ไปใช้นะครับเราสามารถที่จะไปรับงานได้ ก็คือไปรับงานปั๊มลายหินเนี่ยตามผนังตามพื้นได้หมดเลย นะครับไปจัดสวนตกแต่งอันนี้ได้นะครับทำไปใช้เองนะครับ ส่วนขั้นตอนและวิธีการทำนะครับก็คือเป็นปกตินะครับก็คือสามารถที่จะเรียนรู้ขั้นตอนและวิธีการทำได้เลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับไม่มีพิมพ์ข้อไม่มีอะไรนะครับ แค่ไปปรับให้มันสวยงามเฉยๆไปปรับให้มันแข็งแกร่งนะครับซึ่งก็บอกไปแล้วนะครับ บอกไปทั้งหมดแล้วว่าจะทำไงให้มันแข็งแรงให้มันใช้ได้นานนะครับ ทำไงให้มันสวยงามนะครับอันนี้ก็ต้องไปใช้เวลาของตนเองนะครับไปปรับใช้ซึ่งวิธีการทำขั้นตอนนะครับได้บอกไปหมดแล้วทั้งคลิปนี้ขั้นตอนมีเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรที่เกินไปกว่านี้นะครับ มีแต่ที่ว่าจะปรับว่า จะให้มันแข็งแรงหรือจะให้มันสวยงามเท่านั้นเองนะครับตัวในตัวแม่พิมพ์นะครับส่วนหน้าลายใช้ได้นะครับใช้ได้หมดเลย เอาไปใช้จริงได้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะมาใช้จริงกันแหละเดี๋ยวจะเอาไว้ทำคลิปสอนนี่แหละเวลาปั้นลายหินการปั๊มลายมีแล้วคลิปหนึ่ง นะครับเดี๋ยวก็ได้อีกลายหนึ่งไปทำคลิปสอนวิธีการปั๊มลายแล้วมาแกะลายต่อนะครับทำให้เราได้ผนังได้อิฐ ลายหินไว้ทำขายได้นะครับใครจะขายแผ่นทางเดินแผ่นแปะผนังนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูที่คลิปได้นะครับนี่ก็จะได้อีกลายหนึ่งแล้วนะครับ ปกติในคลิปทุกคลิปนะครับที่ทำเกี่ยวกับลายหินไว้นะครับมีลายหินลายไม้เนี่ยนะครับที่จะไปเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับเอาไว้ทำขายนะครับทำใช้เองได้หมดนะครับจะมีเทคนิคต่างๆในการทำนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับการปั๊มลายหินนะครับพอปั๊มเสร็จเราก็ไปแกะเป็นอิฐบล็อกไปแกะเป็น หินต่อหินแต่งอะไรก็ตามสะดวกเลยนะครับ เดี๋ยว ถามว่าเป็นประโยชน์ไหมก็เป็นนะฮะเป็นประโยชน์แน่เพราะเดี๋ยวจะไปทำการสอนต่อได้อีกยิ่งถ้าใครจะทำน้ำตกนะครับ ก็คือทำ เป็นรูปหินก้อนๆเลยแล้วเอานี้ไปปั๊มเลยครับปั๊มแล้วแกะแต่งนิดหน่อยนะครับคลิปสอนยังไม่มีเลยอันนี้นะครับสอนทำ น้ำตกนะครับ แต่ผลงานมีไปดูผลงานก่อนก็ได้นะครับแต่ในผลงานส่วนใหญ่จะเป็นปั้นนะครับไม่ได้ปั๊มลายเท่าไหร่นะครับเนี่ย คือมันสามารถที่จะไปดัดแปลงได้หมดเลยนอกจากจะทำแผ่นทางเดินแผ่นแปะผนัง นะครับก็ไปทำหินน้ำตกได้ นะครับไปทำเป็นรอยเป็นลายเป็นหินน้ำตกนะครับ ได้อีกนะครับ ลองดูครับลองเอาไปใช้ประโยชน์ดูนะครับน้ำตกหินเทียมครับเคยเห็นน้ำตกหินเทียมไหมครับ ท่านบางคนเขาไม่อยากปั้นนะครับหรือไม่ชอบปั้นเขาก็ขึ้นอิฐขึ้นหินเป็นก้อนๆแล้วนี้ไปโปะเลยมันไม่ได้มีพิมพ์ข้อเป็นลายยางมันยืดหยุ่นมันยืดตัวได้นะครับ มันจะโค้งยังไงมันก็แปะปั๊มไปได้หมด นะครับ นี่ก็ใช้ได้อีก ประโยชน์เยอะแยะครับผมถ้าใครอยากจะสร้างความสวยงามสร้างธรรมชาตินะครับให้กับตัวเองหรืออยากจะไปรับเหมางาน ก็เป็นประโยชน์ต่อทุกคนเลยนะครับ ที่บอกผมก็ลืมนะครับแทนที่ผมจะทำลายไม้ให้ดูเพราะลายหินมันมีแล้ว <laughs> ลืมไปหน่อยไม่เป็นไรครับก็เหมือนกันวิธีการทำเหมือนกันก็หาไม้สวยๆมานะครับ อีกแบบนึงนะครับมันจะมีการปั้นกระถางเงี้ยนะครับอันนี้ปั๊มลายได้ไหมก็ได้หมดนะครับปั้นกระถางปูนซีเมนต์นะครับเราก็เอาลายหินลายไม้ไปปั๊มลายทำกระถางได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งแกะ นะครับเราสามารถที่จะเอาพิมพ์เนี้ยไปปั๊มได้เลยมันสามารถโค้งเข้าได้หมด นะครับอยากจะทำตรงไหนแล้วก็แต้มไปแปะไป ครับลายไม้ลายหินกระถางต้นไม้นะครับที่บอกว่าเป็นประโยชน์ทั้งทำให้ตัวเองและเป็นประโยชน์ กับผู้อื่นนะครับ ก็คือคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วยนะครับ เป็นประโยชน์ตัวเองนะเป็นครับเอาสามารถที่มาทำขายได้เลยนะครับทำหายเป็นมืออาชีพเลยครับโอ้โหทำกระถางขายลายหินเนี้ย เหมือนหินจริงเลย นะครับยังไงก็เหมือนจริงๆที่ไม่เหมือนคือแค่เราเป็นซีเมนต์เท่านั้นเองส่วนลายนี่เหมือนหินจริงหมด ครับเนี่ยคุยไปคุยมาก็จะแกะได้แล้วนี่ผมเร่งนะครับที่บอกว่าอย่าเร่งแบบนี้นะแต่ก็ถ้าใครไม่ซีเรียสอะไรเอาไว้ใช้เองก็เร่งได้นะครับแป๊บเดียวนะครับ เนี่ยรวมตั้งกล้องรวมอะไรด้วยนะครับมีหินมียางจะเสียนะครับตามคลิปเลยนะครับก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ครับพอดีผมแวะไปทำธุระด้วยแป๊บหนึ่งนะครับงั้นก็คงจะแกะได้เร็วกว่านี้ โอเคไหมครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสร้างลายหิน ลายหินเทียมลายเสมือนจริงนะครับ จะไปทำน้ำตกหินเทียมไปประยุกต์ใช้เป็นกระถางต้นไม้แผ่นทางเดินลายแปะผนังนะครับ หรือจะไปทำเป็นพื้นผิวลายหินแล้วไปนำไปแกะต่อเป็นลายอิฐบล็อกอิฐมอนนะครับอิฐเรียงต่อชั้นก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ นี่คือแกะแล้วนะครับพอแกะแล้วมันก็จะดึง ส่วนที่มันไม่ติดหินมาด้วยก็เช่นฝุ่นเกษตรอื่นๆไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไร ค่อยๆดึงก่อนนะครับ จะถามว่าแห้งสนิทไหมอันนี้ก็ยังนะครับแต่มันก็ดึงได้แล้วนะให้ลองเช็คดูนะครับถ้ามันยังติดยืดๆกับหินอยู่ถ้ามือใหม่ก็ไม่แนะนำให้ดึงนะครับปล่อยคาทิ้งไว้ก่อนนะครับ สำหรับผู้ที่ทำงานใหม่เลยที่บอกว่าไม่ต้องมีพื้นฐานใดๆนะครับ ถ้าดูคลิปผมนะครับจะทุกคลิปนี่จริงๆเลยนะครับไม่ต้องมีพื้นฐานจริงๆนะครับทำแบบดิบๆสดๆแบบนี้นะครับเพราะคลิปเนี่ยเน้นให้เข้าถึงได้สัมผัสรับรสเรียบร้อยทั้งหมดก่อนกินว่าเราสู้ไหวไหมอะไรเนี่ยเราค่อยไปหาถ้าเราสู้ไหวเราก็ไปหาอุปกรณ์เครื่องมืออะไรที่มันแพงขึ้นก็ได้นะครับเผื่อบางคนเนี่ยอยากทำแต่ว่าร่างกายนะครับ หรือ ด้วยปัจจัยใดๆไม่เหมาะนะครับก็สามารถที่หยุดได้เลยโดยที่ใช้งบนิดเดียว นะครับไม่ต้องไปเตรียมอะไรมาเพราะโอ้โหเตรียมมาอย่างดีซื้อของมาตั้งหลายพัน สุดท้ายเจอปัจจัยบางด้านทำไม่ได้ ก็จบเลย นะครับเสียเงินฟรีอีกสุดท้ายก็ต้องจ้างก็ทำอยู่ดี นะครับก็เอาเงินตรงนั้นไปจ้างดีกว่าใช่ไหมฮะดังนั้นถ้าดูคลิปผมเนี่ยจะรู้เลยว่าเราเหมาะไหมกับการที่จะมาทำงานลักษณะนี้ นะครับถ้าร่างกายพร้อมจิตใจพร้อมนะครับ ใช้งบในขั้นต้นนิดเดียวนะครับเพื่อเทสตัวเองว่าทำได้ไหมนะครับ นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่อยากจะให้สัมผัส ให้ถึงก่อนนะครับแล้วความเรียบร้อยบริบูรณ์อะไรต่างๆเดี๋ยวเราค่อย ไปเพิ่มเติมเอาในครั้งต่อไปในภายหลังถ้าเราพร้อมแล้วเราก็ค่อยลุยพวกเครื่องมือเครื่อง ต่างๆนะครับ ยางที่แพงขึ้นอะไรแบบเนี้ย ครับลองสังเกตคลิปผมได้เลยนะครับจะเป็นคลิปลักษณะเข้าถึงก่อนทั้งนั้นนะครับ ตัดให้ดูเรียบร้อยนิดนึงนะครับบางท่านเขาก็ไม่ตัดเลยนะก็ปล่อยไว้อย่างนี้เพราะมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ โอเคนะครับคลิปก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยถ้าชอบอย่าลืมนะครับอย่าลืมเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะพยายามทำคลิปดีๆนะครับ คลิป ดีที่สุดนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับเอาไว้ใช้ประโยชน์ กดกระดิ่งเนี่ยจะได้แจ้งเตือนเวลาผมทำคลิปขึ้นมานะครับเดี๋ยวมันจะได้แจ้งเตือนนะครับถ้ากลัวกระดิ่งมันรำคาญเราก็ปิดเสียง ถ้าขี้เกียจกดกระดิ่งก็ไม่เป็นไรครับกดติดตามก็ได้ <laughs> สุดท้ายนี้นะครับ อย่ายังไม่ท้ายที่สุดนะเดี๋ยวจะมีต่ออีกเรื่อยๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับให้โชคดีร่ำรวยนะครับจะได้มีกำลัง มีทุนทรัพย์มาทำคลิปนะครับซื้อของทำคลิปให้ทุกท่านนะครับ ต่อไปนะครับ ไม่อวยพรให้ตัวเองไม่ได้นะครับเดี๋ยวไม่มีกำลังใจ นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะทำอะไรอีกนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ